สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเก๋ๆมาแนะนำสบู่ลูกรักตัวใหม่นะคะ ก็คือน้อง HAPCEN สบู่มะเขือเทศไส้กวาวเครือขาวนั่นเองค่ะ ซึ่งบอกเลยนะคะว่าตัวนี้เนี่ยเขาเป็นสูตรใหม่ที่ปรับปรุงสูตรเพิ่มไส้กวาวเครือขาวมากกว่าสูตรเดิมนะคะ ถึง หนึ่งจุดห้า เท่า จุกๆไปเลยนะคะทุกคนแล้วเจ้าสบู่ตัวนี้นะคะ ใช้ได้ทั้งสำหรับผิวหน้าผิวกาย แล้วก็สำหรับทรวงอกบุ๋มบึ้มของเรานั่นเองค่ะทุกคน แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวกิ๊บจะมาล้างหน้าให้ดูเนาะเนี่ยค่ะ แล้วก็นำเจ้าสบู่เนี่ยถูกับผิวหน้าได้เลยว่าเพราะว่าน้องเขามีสารสกัดจากธรรมชาติไม่ต้องกลัวอันตรายเลยนะคะ ส่วนผสมเนี่ยมาจากสารสกัดมะเขือเทศ กวาวเครือขาว น้ำผึ้งนะคะ แล้วก็กลีเซอรีนบริสุทธิ์ ด้วยสารสกัดธรรมชาติแบบจุกๆแบบนี้นะคะทุกคน ทำให้น้องเนี่ยมีสรรพคุณในเรื่องของการทำให้ผิวเนียนเด้งขาวใสนะคะ แล้วก็ให้ผิวกระชับเต่งตึง ผิวดูอิ่มน้ำเหมือนเด็กนะคะ นี่นะคะเดี๋ยวกิ๊บก็จะแบบฟอกหน้าแล้วก็แขนให้ดูแล้วก็มาล้างกันเลยนะคะทุกคน เราล้างหน้าแล้วรู้สึกว่าผิวสะอาดขึ้นมาก แต่เป็นการสะอาดแบบผิวไม่สูญเสียน้ำ คือมันไม่รู้สึกว่าผิวแห้งหยาบอะค่ะ ปกติถ้าสบู่ทั่วไปเนี่ยใช้แล้วผิวจะแห้งนะ แต่ว่าอันเนี้ยคือแบบรู้สึกเลยว่าผิวเด้งแล้วก็นุ่มแล้วก็กระจ่างใสได้ เดี๋ยวเปรียบเทียบเลยนะคะว่าระหว่างข้างที่ฟอกกับข้างที่ไม่ได้ฟอกเนี่ยเห็นไหมเห็นชัดเจนเลย และนี่นะคะก็จะเป็นผิวหน้าหลังจากที่ใช้สบู่ HAPCEN แล้วเห็นไหมว่าขาวใสกระชับ แล้วก็ผิวดูนุ่มเด้งอิ่มน้ำมากทุกคน ยิบเก๋ปลื้มมาก ใครที่ยังไม่เคยใช้บอกเลยต้องลองค่ะ